ก็เอาละฮะก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Magic Contract นะครับผม อ่านผิดตรงไหนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม ก็อย่ามัวรอช้าเลยมาเริ่มมาเลยดีกว่า เอาละฮะเราก็มาอยู่กันตรงที่สร้างตัวละครแล้วนะครับผม ก็ตัวละครจะมี2ตัว อุ๊ยมีเสียงภาษาไทยด้วย
วันนี้ ชีวิตของข้าต้นกำเนิดแห่งกำลัง
ต้นกำเนิดแห่งกำลัง ก็ตัวแรกจะเป็นจูหลงนะฮะ Dragon Slayer เป็นผู้ชาย
บางทีอาจเพราะเรื่องราวในฝัน
แล้วตัวที่ 2 จะเป็น
ทำให้คนห่างไกลไล่ตามภาพลวงตา
เลยตามภาพดวงตาหลิงจี ตัวที่ผมจะเล่นก็จะเป็นผู้ชายนะครับผม
วันนี้
ตั้งชื่อเลย ก็อย่างกับทุกเกมนะฮะ ต้องแจ่มแมวอยู่แล้ว A O W โอเค ไปลุยกันเลยดีกว่า เอาละเราก็มาอยู่หน้าเริ่มนะฮะ ผู้กล้ายินดีต้อนรับเข้าสู่ โอเค เริ่มผจญภัยกันแหละ เกมนี้จะเป็นเกมแนวออโต้นะฮะ ถ้าใครชอบก็ โหลดกันมาเล่น โหลด
อธิษฐานเถอะนะ
มาเล่นกันได้นะครับผม
วัฏจักรของวันสิ้นโลก เริ่มเดินหน้าแล้ว
ก็เนื้อเรื่องหรืออะไรผมจะข้ามนะครับผม อยากให้ทุกคนโหลดมาเล่นกันเองนะฮะ
มอนสเตอร์ไม่น่ากลัวหรอกแต่หากมันมีอารยธรรมขึ้นมาสิที่น่ากลัว
ผมจะเล่น GamePlay ล้วนๆอุ๊ย อะไรเนี่ย จับคู่สำเร็จ 99%
การต่อสู้กับราชามารเป็นเพียงการผจญภัยเท่านั้น
การต่อสู้จากจุดปริมาณ ก็เป็นภาษาไทยก็นะ
การต่อสู้กับราชามารเป็นเพียงการผจญภัยเท่านั้น
แน่ สู้จนมาเป็นการผจญภัยเท่านั้น แมงมุมพิษน้ำค้าง ไปลุยเลยน้อง เชื่อ จัดไป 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 สวม ว้าว ดูเสดูความรวดเร็วนี้ มาละ
อย่าประเมินเวทมนต์ต่ำไปเด็ดขาด
ไอ้ยะภาษาไทย สุดยอดเลย
อย่าประเมินเวทมนต์ต่ำไปเด็ดขาด
พูดคำเดิมเด้ ไปแล้ว คนต่อไป เอ้า หน้าตาผู้เฒ่าเต่านะดราก้อนบอลนะ
ข้าดูจากหน่วยก้านของเจ้าแล้ว เป็นยอดฝีมือ
ว้าว ตัดสายฟ้า
ที่หาได้ยากยิ่ง
สวมใส่ สวมใส่ต่อ
ของเจ้าก็คือของข้า
ปึ๊บ
ของข้ายังคงเป็นของข้า
ตอนไหนเพิ่งจะจบ เอ้ยจ้ะ จัดไป จัดไปลูกเพีย จัดไป
ไข่ไก่สามารถฟักมังกรออกมาได้ไหม
ฮะ อุ้ย ได้ไกล ลูกเจี๊ยบ
มาดูตรงนี้
ลูกเจี๊ยบขี้บ่น อัตโนมัติ โอ้โห เกม สำหรับคนที่ไม่มีเวลามากนะฮะ เวลาว่างน้อยก็สามารถเล่นเกมนี้ได้ ไป สุดยอดไปเลย
ที่แท้ไม่ต้องใช้มุกราตรี ก็มีเมืองรัติการนะเหมียว
วนมังกรน้ำ เติมด้วย ไม่ครับผมไม่สนใจ ยาวไปยาวไป
ใช้กำลังในคำพูด
เก็บครับ เก็บส่งนี่ฮะ
ใช้กำลังในคำพูด
โอเค บ้า ได้ท่าใหม่ ฟ้าทะเลโทสะ yeah ไม่ต้องทำอะไรมากนะเกมนี้ก็
ใช้กำลังในคำพูด
<laughs> กดต่อไป ไปต่อเรื่อยๆว่ายมังกร ผู้นำปีศาจ เอาเลยสู้กับผู้นำปีศาจ เอาเข้าไป เอาเข้าไป อะไรอ่ะ เพื่อสังหาร ฟ้าโทสะจะ บูทอ่ะ บูทดาเมจแล้วเนี่ย เจ๋ง เจ๋งแจ๋ว สับ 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 โอ้ easy บอกเลย easy ได้ดาบ <laughs>
อธิษฐานเถอะนะ วัฏจักรของวงตั้งโลก
คือมันก็สะใจดีนะแบบเวลแบบเวลเด้งเนี่ยต้องเด้งวิ่งวิ่งวิ่งเนี่ยอุ้ยอะไร
เริ่มเดินได้แล้ว
ลำหอเวล28เปิดใช้ยา เช็คชื่อประจำวัน ใส่ล่ะ ฮัลโหล
ใช้กำลังในคำพูด
ตามขั้นตอนฮะ มาที่ไหนนี่มีเลีย
การต่อสู้กับราชามารเป็นเพียงการผจญภัยเท่านั้น
ไป ขี่ไก่ไป สับ สับ ม้วนตัว
มอนสเตอร์ไม่น่ากลัวหรอก แต่หากมันมีอารยธรรมขึ้นมาสิที่น่ากลัว
นะ มีอะไรจะทำขึ้นมาสิน่ากลัว
ไข่ไก่สามารถฟักมังกรออกมาได้ไหม
มันตัวเดิมปะเนี่ย เหมือนเคยได้ยินมาละ เดี๋ยวผมไปดูตั้งค่าแป๊บ 15 คนประหยัดพลังงาน
ไข่ไก่สามารถฟักมังกรออกมาได้ไหม
บล็อกเอฟเฟกต์ผู้อื่น What อุ๊ย ว่ากันว่าอะไรอ่ะ เฮ้ย เมื่อกี้อะไร เอาเว้ย ป้องกันไข่ จัดไป สวย สวย สับ สับโจ๊ะ สับ ซอยที นับถอยหลังดันเจียน ไข่ยักษ์ลวงตา อ๋อ ป้องกันไข่ นี่ไง โจรขโมยไข่บุก เงื่อนไขผ่านด่าน จำนวนรอบขนาดนี้ ไม่มีสักอย่างเลยวะ รายละเอียดคือสัตว์ประหลาดที่ชอบ เนโกะ ถ้าท่านสามารถป้องกันเขา จะเป็นเนโกะเพื่อรับใช้นายท่าน มันต้องดีแน่นอนเลย อุ้ย โอ้โหของดีทั้งนั้น
ไข่ไก่สามารถฟักมังกรออกมาได้ไหม
สะใจจริงๆเลยเกมแมวเนี่ยจะแบบ เวลจะเด้งแบบพุดปาดพุดปาด
มาดูตรงนี้
ลงสู่ เนี่ยเนโกะ อุ้ยเท่จัดเท่จัดจัด ไปแล้วโดดดอง
ข้าดูจากหน่วยก้านของเจ้าแล้ว คงเป็นยอดฝีมือที่หาได้ยากยิ่ง
ก็ดูจะ สวย ได้ท่ามาใหม่
ข้าดูจากหน่วยก้านของเจ้าแล้ว คงเป็นยอดฝีมือที่หาได้ยากยิ่ง
หาได้ยากจริง ใช่ใช่ เราก็มาดูโบนัสกันก่อน มีหอรับดิฮะอันนี้หอพลัง
ความเป็นพูดก็ควรจะเล่นซน
หอพลัง เช็คชื่ออันนี้ไงกดได้ละ โอเค
แสงมีเจ็ดสีกลับหวนคืนสู่ความว่างเปล่า
แบบเกมนี้ easy ถ้าใครชอบแนวออโต้นี่ผมบอกเลยเกมนี้ สุดจัดจริงๆ
การต่อสู้กับราชามารเป็นเพียงการผจญภัยเท่านั้น
เนี่ยกดแค่ต่อไป แต่หลังๆมันน่าจะมีอะไรให้ทำเยอะ ไปผูกมัดอ๋ออันนี้แชร์ผูกมัดอันนี้ของขวัญเติมตังค์ What
การต่อสู้กับราชามารเป็นเพียงการผจญภัยเท่านั้น
การต่อสู้กับโจรภัยมันต้อง พูดอะไรของกูเนี่ย ดูสวย
มอนสเตอร์ไม่น่ากลัวหรอกแต่หากมันมีอารยธรรมขึ้นมาสิที่น่ากลัว
สวมใส่ 58% ต่อ EP อ๋อดัน EP ป่ะเนี่ย ใช่ป่ะ อุ้ยอุ้ย ถ้าเท่จัด เอาแล้ว level up แล้ว วิ่งโอ้โหยังก็ใช้โปร <laughs> สุดยอดเลย ถ้ากดเนี่ยน่าจะเร็วขึ้นปะ แน่ เอาหมด วัด หูเสียงติดตั้งทันที ทันที
มอนสเตอร์ไม่น่ากลัวหรอกแต่หากมันมีอารยธรรมขึ้นมาสิที่น่ากลัว
จุบจุบ
มาดูตรงนี้
มาดูตรงนี้ ครับผมขายทั้งหมดครับผม ตกลงโอเค สอนได้ยอดเยี่ยม
เจ้าเป็นใคร
มาถึงก็เจ้าเป็นใครเลย ต่อไปนะฮะเติม ว้าว วันที่1ได้ชุดกับดาบขั้น5วันที่2ว่าหมวก ใช้ยา อุบะ
ที่นอกเมืองไททันคงเป็นโลกที่มีหลายสีสันมากๆ
อุดหนุนเกมไปด้วยนะฮะ <laughs> พูดเป็นสตรีมเหมือนกันนะ ไป ขี่ไก่เราไป
อาณาจักรของข้าไม่มีอำนาจสูงสุด มีเพียงความยุติธรรมสูงสุด
เย้ อยู่กับความยุติธรรมสูงสุด จัดไป กระดึบกระดึบไป
ใช้กำลังในคำพูด
สวม ไป มันต้องมีอารีนาแน่นอนเลย
ใช้กำลังในคำพูด
เชื่อมั่น เดี๋ยวอะไรเต็มเลย ผมเห็นแดงๆแบบนี้แบบ
อธิษฐานเถอะนะ
เหมือนคันเขี้ยวมากเลย
อาณาจักรของวันสิ้นโลก
ทดลองใช้อ๋อทดลองใช้
เริ่มเดินหน้าแล้ว
VP นี่ไง บ้า เหมือนเติม รับทันที อุ๊ย ได้อะไรมาวะ ลอง เวทลอง ป่ะ อุ๊ย
ที่แท้ไม่ต้องใช้มุกราตรี ก็มีเมืองรัตติกาลนะเหมียว
เมืองเท่ เคจ้ะ เพลงก็เปลี่ยนไปด้วยอ่ะ ไปละ ต่อไป ลงนักสู้
เจ้าเป็นใคร
ข้างหลังว่าจะคำเดิมแล้วนะ ผมรู้สึกว่ามันคำเดิม อู้หู เกลียบ้าข้าง เนี่ยระเบิด วัด เห็นแดงๆแล้วมันอดกดไม่ได้ รับไป แรกๆก็จะแจกของเยอะนะ ผมว่า ดูดี ไปกดผิด ฮัลโหล โล เมนนวล เอาเป็นออโต้ <laughs> sorry คลัง อู้ โอ้โห แจกเยอะจากเกม นี่แหละ เกมแนวนี้ ชอบจังเลย แป๊บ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  เกมสบายแบบคลายเครียด สังเกตอุปกรณ์ ทั้งหมด บ้า โอ้ อุ๊ย ของใหม่
มาดูตรงนี้
แวบ มาดูเดี๋ยวกด <laughs> พอดีผมกดไปแล้วนะฮะ คุณดู ปีก เทวทูต ไป ไปว่าไงเพื่อน รู้เจอคนนะ สับไป โอเค
อย่าประเมินเวทมนต์ต่ำไปเด็ดขาด
อย่าประเมินเวทมนต์ต่ำไปเด็ดขาด เนี่ยอีก18นาทีเราจะได้ ชิงสิทธิ์ในเซิร์ฟใหม่ คืออะไรสิทธิ์แรก นี่คืออะไรวะ อ๋อ เติม ว่านับถอยหลัง
มอนสเตอร์ไม่น่ากลัวหรอกแต่หากมันมีอารยธรรมขึ้นมาสิที่น่ากลัว
คำเดิมเด้ อุ้ย ได้ปีก ว้าว
มาดูตรงนี้
แปะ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  ทุกอย่างเพียงแค่หนึ่งคลิกนะครับผม <laughs> นี่อะไรมุกวิญญาณ มุกยาน ไม่ใช่วิญญาณเลย quest ลองโอเคสวมใส่ มันเริ่ม กระตุกปะเนี่ย What โอ้กระตุกให้ตายเถอะ
อย่าประเมินเวทมนต์ต่ำไปเด็ดขาด
ครับผม ภารกิจประจำวัน
มาดูตรงนี้
เนาะ ครับผม ตอนนี้ภารกิจประจำวัน20 ครั้ง ประจำวันอ๋อ ต้องเวล70ถึงจะทำ quest หลักได้ มาเรื่อยเปื่อยเลยครับจังหวะนี้
อย่าประเมินเวทมนต์ต่ำไปเด็ดขาด
จัดไป เรา warp ได้ปะ ไปแล้ว
เจ้าเป็นใคร
โอ้มีรองเท้าเอาแล้ว จำกัดคืออะไร อุ้ยเรามีพอดี อันนี้อะไรอ่ะ ซื้อ <laughs> ไว้ก่อนเลยเปิดใช้สวย อยากดู shop อ่ะ มอดม็อบม็อบมอด ผูกมัดเลย นี่ฮะเกมส่วนใหญ่เกมนี้จะเป็นแบบ จะมีตัวเนี้ยผมก็ไม่รู้คืออะไร คือผมแนะนำให้ซื้อไว้ก่อนเลยนะฮะ อุ๊ยอันนี้แพงจังอ่ะ อ๋ออันนี้ความเสียหายเลี่ยงความเสียหาย กับ EP อุ้ย เก็บซื้อนี่ก่อน น่าสนใจ EP เอ้า quest หลักได้แล้ว ผมขอเช็คของก่อน ของฟรีมันเยอะเกมนี้ เอ้า โบนัสสิ นี่ ว้า สุดยอดจริงเลยเชียว ประจำวัน ประจำวันนะ VP รายเดือน ก็นะก็ อุ๊ยอันนี้อะไรอ่ะอุ้ยมี10แจเอากดดิฮะ ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บอุ๊ย ว้าว มันดีหรือไม่ดีวะเนี่ย นำออกทั้งหมด ป่ะ ทำเซียนมาเรียนมา กระเป๋า อือฮึ เอายังใส่ไม่ได้ อันดับ180ปลุก พลัง น่าจะเปลี่ยนคลาสก่อนป่ะ จะใส่ได้ หลอม แวบ โอเค ต่อเรา quest หลักแล้ว ถ้า quest หลักเราไปต่อไม่ได้เราก็มา quest ประจำวัน นี่แหละคือ step ของเกมแนวนี้ อัพพาหนะอย่าลืมอัพด้วยนะฮะ กระโดดดิ นั่นแหละสวยงาม
ของเจ้าก็คือของข้า ของข้ายังคงเป็นของข้า มาดูตรงนี้
วิหอคอย ดันเจียน อ่านไม่ทัน หอเวทมนต์ที่หนึ่ง แรกๆก็จะ easy หน่อยๆแหละ มันอุ๊ยเลือด ยังไม่กดยังไม่กดยังไม่ระเบิดพลัง จิ้มเข้าไป โอเค สวยงามครับผม
มาดูตรงนี้
ครับครับ เชี่ยวยาว เจาะเกาะร้อยเจาะเกาะ1,600จัดไป
อธิษฐานเถอะนะ
ครับผม
อาณาจักรของมันสิ้นโลก เริ่มเดินหน้าแล้ว
กระโดด เอา นี่เริ่มแหลกแล้วคนเริ่มเยอะแยะตอนนี้ ขอตั้งค่าแป๊บ
ไข่ไก่สามารถฟักมังกรออกมาได้
มาไข่ไก่สามารถฟักมังกรออกมาได้ มันก็ยัง ตุกตุกอยู่ อ๋อ มันเยอะอยู่นั่นนี่ขนาดติดคนละ สับหมุน สับโจ สับโจเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ได้สักตัว What อือ What เล่นอะไรเนี่ยชิบหายละ เฮ้ยวับฟับฟับสวย ไปแล้วไปแล้ววับวับ มาเล่นในคอมด้วย วับวับ ฟับฟับฟับ ปั๊บ เอาแล้วพุ่งแล้วพุ่งแล้วล่างซ้ายขวาบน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  perfect บนซ้ายขวาล่างบนล่าง เอายังเอาอยู่ ยังเอาอยู่ ชิบหายละ อะไรวะเนี่ย perfect perfect บนบนล่างซ้ายขวา อย่าต่อไปบน ขวาบน ไอ้ซ้ายล่าง ไปต่อ ยัง โอ้ยกดไม่ติด ไม่มันมาแล้ว บนบน บนล่างบนบนอ๋ออันนี้ง่ายอยู่ อ้าวขวาบนล่างบน ซ้ายบนโอ้เส้นชัยใช่ปะน่ะ ว้าว มีเกมแบบนี้ด้วย มา ก็เอาละฮะก็ถึงเวลาพอสมควรแล้วนะครับผมเป็นไงบ้างครับกับเกมนี้ก็ถ้าใครชอบก็โหลดมาเล่นกันได้นะครับผมใน Play Store นะฮะไว้ผมจะเอาลิงก์ไว้ ใต้ description นะครับผม ก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะไว้มาเจอกันใหม่เกมหน้านะฮะไปแล้วครับบ๊ายบายอู้หู ยูฮู